โอเค สวัสดีครับผมโทฟุมาสเตอร์ผมนะ Resident Evil 4 Remake นะครับผมนะ ใน DLC เส้นทางไม่อาจจบของเอดานะครับผมนะ มา ผมเองก็จบเนื้อเรื่องหลักมาแล้วก็พักไป1วันแล้วก็กลับมาทำ REC ต่อนะครับผมนะ โอเค มาที่ตัวเลือกก่อนดีกว่าครับผม เหมือนเดิมเนาะ โอเค เริ่มดีกว่า ความท้าทายของโหมดเส้นทางไม่อาจบรรจบเท่านั้น ที่สามารถรับได้ในโหมดเกมพิเศษนี้อ่ะฮะ เครื่องแต่งกายตั้งค่าอ่ะฮะ เริ่มเกมใหม่พิเศษ ลีออนแจ็คเก็ต ลีออนผมเอาเป็นชุดแจ็คเก็ตแล้วกัน เครื่องประดับแว่น แอชลีย์ชุดเดิมแล้วกันแอชลีย์เครื่องประดับก็แว่นไป เอาไม่มีเครื่องแต่งกายของเอด้าเหรอโอ้จบแล้ว โอเคมาเริ่มเกมใหม่ดีกว่าครับผมนะ โหมดเกมมีทั้งหมด3โหมดช่วยเหลือปกติแล้วก็เดนตายผมเอาไปเดนตาแล้วกันเพราะว่าตอนผมเล่นตัวเกมหลักอ่ะผมก็คิดว่าเอ้ยตัวเกมมันจะ อารมณ์อร่วยให้เราแบบว่ามีความยากสักนิดนึงแต่กลายเป็นว่าโหมดปกติของ ผมนะสำหรับความคิดผมนะผมรู้สึกว่าโหมดปกติของ RE4 นี่มาเท่ากับโหมด Easy เพราะงั้นเดนตายก็น่าจะ normal เอาให้มันพอมีแบบว่าตื่นเต้นบ้างนะผมนะมันจะได้ไม่แบบว่าง่ายจนเกินไปแล้วก็น่าเบื่อจนเกินไปนะผมนะโอเคมาเดนตายครับผม แต่ว่าถ้าเกิดจะเปิดโหมด Professional ต้องจบ โหมดใดโหมดหนึ่งก่อนนะผมนะถึงจะสามารถเปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิดโหมดนั้นได้นะผม ใครวะอ๋อลูอิส เอ้า ไม่สามารถส่งข้อมูลออนไลน์ไปยัง RENet การรับข้อมูลโอ้โหเน็ตหลุดเชี่ยตรงนี้เนี่ย และ cutscene ก็ไม่อยู่ที่กูด้วยนะประเด็นส้นตีนไอ้เหี้ย ทำอะไรเอ่ย เฮ้อ อารมณ์ไหนของมึงเนี่ย ใครเขาเต้นเลยฮือฮาฮือฮาฮือยากกัน ไอ้นี่ก็ไม่พูดไม่จา
俺の番らしいぜ今日。
ดูเหมือนจะถึงคราวของฉันแล้วนะเพื่อนเอ๋ย อ๋อน่าจะเป็นกลุ่มนักวิจัยของเขาแหละ จะทำอะไรมือเปล่า ฟาดเขาให้ฮะ <laughs> โอ้โห
あら、素敵なダンスはおしまい。
นั่นเรียกว่าท่าจบแล้วอย่างนั้นเหรอ ชิขี้เก๊กชิบหายเลย
これがお望みでしょ。
ของชอบของนายใช่ไหมล่ะ นี่ไง
最高のタイ
คุณนี่มาได้จังหวะพอดีเลยนะเอดา
ミン。痛いのは苦手なんでね。
รู้ไหมว่าการโดนจับขังวะเนี่ยมันรู้สึกยังไง เอาไปซาบุรีของมึง
これだよ。
และใช่ต้องขอบคุณมากๆ เห็นแล้วใช่ไหมล่ะ
ありがてえ。
ไอ้พวกนักบวชนั่นมันเอาของผมไปหมดเลยเนี่ย
あいつらに全部取り上げられちまったんでな。
まさかアンバーも。
รวมถึงอัมพันธ์ด้วยอย่างนั้นเหรอ โอ้โหไม่
いや、捕まる前にうまく隠しといた。
ผมน่ะซ่อนมันไว้เป็นอย่างดีเลยก่อนที่มันจะจับตัวผมได้นะ
じゃあ案内して。
งั้นก็ดี นำทางไปเลย
喜ん
ด้วยความยินดีครับผม
よし、行くぞ。
โอเค งั้นทางนี้ครับ
こっちだ。
近いの？
อยู่ไกลหรือเปล่าล่ะ
近くはないが
ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่ามันปลอดภัยแน่นอน
安全だと思う。
アンバーがないのなら
ไม่มีอัมพันธ์ก็มีข้อตกลง
取引もなしよ。
นายรู้แล้วใช่ไหมใจเย็นสินะผมรู้แล้ว
分かってるさ。だが、あんなものどうする？
さあ、
ฉันก็ไม่รู้นะในตอนนี้
私も知りたいわ。
โอเค มีอะไรมั้งจ๊ะ แล้วทำไมมันเซ็ตไว้เบอร์7วะ โอ้เซ็ตไกลเกิน เอาเบอร์4ก็พอ มีด อ๋อ อันนี้ Blacktail ผมลง mod เปลี่ยน skin มันนะ แต่ว่าไม่มีผลต่อ damage ครับผม damage คือเท่าเดิมคือ 1.00 เนาะ แค่เปลี่ยน skin ครับผมนะ ไม่ถือว่าโกงเนาะ ปืน TMP ก็ ความแรงเท่าเดิม เป็นดีไซน์เดิมครับผมนะ ไม่ได้ลง skin อะไรเลยครับผม มีแต่ระเบิดกับเจ้า TMP แล้วก็จะมีลงของปืน Riot Shotgun แล้วก็ sniper ไม้ผมเปลี่ยนเป็น skin นิดนึง แต่ว่า damage เท่าเดิม ไม่ถือว่าโกง โอเคเนาะ เดี๋ยวจะหาผมไอ้พี่ลง mod เท่ากับโกงโอ้ย มันแค่เปลี่ยน skin จ้า โอเคมาลุย เอกสารติดตัวมีปะ ไม่มีเฮียเลย อ๋อคือเอด้าเริ่มต้นมาก็ในปราสาทเลยเหรอ คุกใต้ดิน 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 โอ้โห โอ้โห โอเค เปลี่ยนอาวุธ เออรู้แล้ว ลอดช่องอยู่แล้วเหรอ เอเส้นทางคุ้นๆนะ ไม่คุ้นจริงอะเนี่ย โอเคตรงลานเข้าปราสาท
私たちを探してるようね。
เรามีปัญหาแล้วล่ะ พวกมันกำลังตามหาเราอยู่ เราต้องขึ้นที่สูง เข้าใจไหม
もちろん。
เข้าใจแล้วจ้า ทำอะไรวะมัดให้กูด้วย <laughs> ไปซะบักลูอิส
上よ、ルイス。
แล้วขึ้นไปก่อนเลยลูอิส
上だな。
พุ่งขึ้นไปเลยจ้า กูเดี๋ยว ต้นเกมไหมเหรอพูดไปเล่น เดี๋ยว
アンバーはお願い。
ไปเอาอัมพันมาซะ
また後でね。
แล้วค่อยไปเจอกันที่หลัง
おい、
เดี๋ยวโทษทีนะ
俺がレディーを残していくとでも思って。
ลูกผู้ชายเขาไม่ทำแบบนี้นะ ไม่ปล่อยให้ผู้หญิงคนเดียว เชี่ยต้นเกมมึงเอาไว้เหรอ
落ち合うのは教会だよな。
งั้นมาเจอกันที่โบสถ์นะแต่อย่าให้กลายเป็นศพล่ะ
死ぬんじゃねえぞ。
โอ้ยนอ เชี่ยจริงดิกูต้องสู้จริงเหรอเอากูเตรียมตัวนะเอาวากรอละออก cutscene โอเค ไอเราก็นึกว่าสู้ต้นเกม ฮะ อ๋อนอนไวจังอะ แปะแปะอ๋อลุกมาแล้ว วิ
やるじゃない。
ทำมาดีนี่หว่าแต่
お返ししないとね。
ยังดีไม่พอหรอกนะเอาเฮียสู้จริงเหรอวะเวรกรรม เอาไงละวะกู ไอ้เฮียยิง ไอ้เฮียให้เขาให้กด control ไอ้เฮียไม่ใช่ spacebar ด้าวิ่งช้ามึงจะเดิน เตะได้ไหม โอ๊ยไม่ใช่ละ
視覚に
ตาฉันนี่มันอะไรกันวะ
影響が。
What
これは幻覚。
นี่มันภาพหลอนอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าตัวจริงวะเนี่ย โอ้โหเชื่อมาผมทุกที่เลย แล้วผมจะแยกตัวจริงกับตัวปลอมยังไงวะเนี่ย โอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยตัวเชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยโอ๊ยไอ้สัตว์หลังเอ
見つけた。
กูเจอตัวแล้วโว้ย ไอ้พวกเนี้ยตัวปลอมสัตว์เดินผ่านแม่งเอ้า ไอ้แค่ตัวปลอมแต่ว่ากูก็ต้องปัดป้องก่อนเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ มันอยู่แถวนู้น กูเจอมึงตัวมึงแล้วไอ้เหี้ยกูเจอตัวมึงแล้วโอ้ชิบสุดหมด หมดง่ายจังวะ ตาแดงยัง ยังไงต่อ โอเค5 นัดจ้า
撃退できたみたいね。
พวกมันหายไปแล้วสินะ ไอผมก็ว่าก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งอะที่ว่ามือซ้ายกับมือขวามันอยู่กับไอซาลาซาใช่ไหมสักพักคือมันเหลืออยู่ตัวเดียวผมก็งงว่าเอ๊ะมันหายไปไหนวะ เพราะว่าในภาค4ดั้งเดิมอะ1ตัวจะไปรวมร่างกับไอ้เจ้าซาลาซา แต่ว่าในฉากสุดท้ายที่เราเจอกับซาลาซาน่ะ มันไม่มีฉากที่แบบว่าเราไอตัวซาลาซาน่ะมันไปรวมร่างกับไอตัวมือขวาของมันนะ คือมันไม่มีนะ รู้ตัวทีคือซาลาซาแม่งแปลงร่างเลย ถึงว่าไม่ได้หายไปไหน คือมาอยู่กับเอด้า มีของเก็บไหมไม่มี เอ๊ะไม่มีของเก็บจริงเหรอ เชื่อเอาจริง เอาจริงดิ อ๋อนี่ไง ถุงทรัพยากรใหญ่ แล้วก็ถุงไม่แต่ดินปืนมันไม่มีอีดอก อ่ะกูต้องออกทางประตูหน้าเลยเหรอ แหมช่างมีมารยาทเสียเกิน ไป โอเคใครโทรมา
指令室。
เลข0ตอบด้วยโรวิซ่อนอัมพันเอาไว้น่ะ
ルイスはアンパンを隠してたわ。
แต่ฉันให้เขาไปเอามันมาก่อนน่ะ
今取りに行かせて。指令室、聞こえてる？
ศูนย์จ๋าได้ยินไหม ฉันฟังอยู่ ว่าต่อได้เลย
続けろ。
それに想定外の問題も少しね。
เราเจอกับปัญหาที่ไม่คาดคิดน่ะ
で、どうリカバリーする
แล้วไงเธอแก้ปัญหายังไงอย่างนั้นหรือ
ルイスに教会へ持ってこさせるわ。
ลุยส์กำลังเดินทางไปที่โบสถ์น่ะ
発信機のおまけ付きでね。
ฉันจะคอยตามเขามาให้ไปเอาอัมพันมา
いいだろう。では早急に脱出しろ。
ดีมากงั้น รีบหน่อยแล้วกันนะ
了解。
รับทราบ แค่อยากจะยืนยันเส้นทางของฉันเอาไว้ก่อนน่ะ
ただルートをチェックしたいわ。見晴らしのいい場所に移動する。
กำลังจะออกจากบทที่สำรวจนะ ฮะ อะไรวะ สแกนตา ชิป อ๋อ ลูกเล่นแบบนี้ ถึงว่าละเอด้ามันยืนเลยแปลก
脱出ポイントはあそこ？
ฉันต้องไปทางนั้นสินะ
屋上経由で
อยู่บนที่สูงเอาไว้นะ
できるはず。
เธอรู้วิธีอยู่แล้ว ปืนใหญ่
下に何かあるわね。
ฉันสงสัยจังว่านั่นมันคืออะไร ปืนใหญ่ไง ปืนใหญ่ที่ยิงลีออนนะ
物騒なものがあるわね。
นั่นดูอันตรายมากเลยนะ
注意しないと。
ต้องระวังให้ดีสินะ เมียต้องลอง เมียต้องมองอีกไหม ไม่มีเนาะ เชี่ยกล่องอยู่ข้างล่างไอสัตว์แม่งล่อทางชิบหายเลย อย่างว่าแหละ
入手が
และจงอย่าได้ลืมว่าภารกิจของเธอคือการเอาอัมพันธ์กลับมา ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านั้น รีบจบเรื่องนี้ซะ แล้วก็เอามันมาให้ฉัน
そうね。
เข้าใจแล้วแต่ขอแวะไปเที่ยวก่อนสักนิดไม่ได้หรือไงเนาะ
けど少しは楽しませてもらうわ。
โอ้โห ของวางพร้อมเลย ไป Stealth ได้ stealth ได้ stealth ได้ stealth stealth ได้ stealth ได้ stealth ได้ stealth อือฮือ ยังไม่ดึกแสดงว่า ศัตรูตอนนี้ยังหัวแตกไม่ได้ คิดว่าน่าจะใช่นะทุกคน ผมลงล่างก่อนแล้วกัน stealth ได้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  ประหยัดทรัพยากร โอ้หันหลังเชื้อเชิญขนาดนี้ อ่ะมันไม่จึ้งให้ผมอ่ะ อือฮือ เฮียถอยก่อน ถ้าผมยิงปืนนังโป้งนี่แม่งมาเต็มแน่เลย เออรู้แล้วไอ้เหี้ยนี่ที่กูเลงจัง เห็นผมปะวะไม่เห็นหรอกมั้ง โอ้ไม่คนเห็นผมแล้วอ๋อเรียบร้อยแล้วกูซวยแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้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 
熱い歓迎ね。あれなんとかしない。
เรื่องชักไปกันใหญ่แล้วต้องหาวิธีหยุดเครื่องยิงหินไอ้นั่นซะ อุ๊ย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 กดผิด ไอ้เวน การโจมตีระยะประชิดด้วยปืนรองจะสามารถใช้ปืนยิงรอกเพื่อเข้าไประยะใกล้ ในขณะที่ศัตรูกำลังมึนอยู่อ๋อโอเครู้เรื่อง จะตายนี่หว่าจะตายแล้วนี่หว่าสเปรย์ส่งไปครั้งได้ผมเอาเป็นสมุนไพรเขียว เสียดายสมุนไพรเขียวอะ อือฮือ เวน หลังเข้าอีกเหรอ โอ้โห กูชิดประตูเลยจ้าแบบนี้ เออเออเออเฮ้อ
クリーンヒットね。
ยังไงวะ ไอ้เหี้ยโดนกูบอกวะอ๋อยังไม่ถึงโอ้โหจบแล้ว ลูกหินลูกหิน
まだまだよ。
ลูกหิน เสร็จกู โอเคผมต้องไปหาเครื่องยิงหินก่อน ไม่งั้นการเดินทางผมลำบากแน่ ที่ไหนดีวะ อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีน ตรงนี้หยุดโดนวะโดนดิ ผมไม่โดนเว้ย สมบัติเว้ยหลังเข้าปะวะไม่ ลัดก้าวสง่างาม โดนปะวะไม่โดนโอเค ขึ้นนี้ แล้วก็ ดินปืน และกูจะจัดการมันยังไง ไปไงดีกว่างี้ นี่ลงได้ปะ โอเค โอ้ยตายอย่างเดียวเลย ให้อย่างอื่นบ้าง กล้องเล็ง sniper โอเคสวย sniper sniper กล้อง ต้องตรงนี้ดิ ไม่ใช่ไปยังครั้ง ประกอบกับไรเฟิล TMP อยู่ตรงนี้ จัดกระเป๋าแปลกๆไว้กู ขึ้นบน อันนี้ขึ้นบน ลงล่างระเบิดตรงนี้ ดินปืน สมุนไพรตรงนี้ โอเคแล้วก็ เหมือนกับว่าตัวเกมเขาจะให้เราผสม ชื่อปืนกลก็สำคัญว่ะแต่ไรเฟิลลองไรเฟิลก่อนแล้วกัน อุ้ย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 อีเวน ไอสัตว์เวนเอ้ย ยังไง ไอสัตว์ไอเวนเอ้ย เตะยอดหน้าเขาให้ อะไรอีก ขอเติมศูนย์ก่อนแป๊บนึง ยังอีกเหรอ ไอสัตว์ไอ้มีดกูพังนะไอเวน มึงก็ ตายให้กูดิตายให้กูดิตายให้กูตายให้กูดิ โอ้ยโน มีดพังเว้ยทุกคน ใช้มีดสำรองแล้วตอนนี้ โอ้ย yes แน่ อะไรวะอะไรวะกดชิปเดี๋ยวไอ้นี่มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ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  อันนี้ผมตั้งไว้เป็นเบอร์3แล้วกัน ไม่กูอยากยิงว่ะไอ้ห่าเอ้ย กูอยากยิง กดผิด มึงลงมากูขึ้นเรื่องของมึงเหอะไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปละโอ้ยเดินไม่ดู โดนดักเกิดแน่ๆ แย่แล้วทุกคน มัวแต่เดินเล่นเนี่ยผมเนี่ย ใช่แน่ๆ2 จุด 2 จุด 2 จุด ฮัชชา เชี่ย เอาไม่โดน ฮัชชา เรียบร้อยแตกหมดแล้วมึงมันจบแล้วอนาคิน เดี๋ยวมีอีกเหรอ อันนู้น เวนเอ้ย ไอเวนเอ้ยไอบ้าเอ้ย ถอยก่อน ไอ้ส้นตีนเอ้ยต้องหมุนตัวก่อน โดนเนี่ยไม่โดนเว้ย นั่งดิไอ้เหี้ยมึงนั่งสิสัตว์เอ้ยพี่กูถีบหน่อย โอ้ยส่งกันเป็นระดับ hard มันก็ hard เกิน ตรงไหนนะตรงนู้นใช่ไหม โดนป่าวะไม่โดนกูเว้ย
全部壊
เฮ้ย yes เดแค่นี้ก็เรียบร้อยใช่แล้ว ยังเหรอ เว็บ เซ็ตโก้ เฮ้ยอะไรมันเยอะจังเลยอ่ะ <laughs> ทำไมมันเยอะจังเลยล่ะลูกพี่ หน้าไม้กูก็ไม่มี หน้าไม้กูก็ไม่มี เออ มึงคุกเข่าให้กูหน่อย กูเอามาตายอยู่อย่าเพิ่ง ความจริงกูเอาปืนใหญ่ยิงก็ได้นะ
玉切れ。
กระสุนหมดเชื่อหมดเกลี้ยงเลยเอด้าแต่ไรเฟิลเนี่ยแม่งเอ้ยสุดท้ายกูก็ต้องผลิต ปืนกลมาใช้ก่อนเอาวะมันต้องทำอ่ะ จริงๆอยากผลิตไรเฟิลแต่ว่าตอนนี้เอาปืนกลก่อนเพราะว่าปืนกลมันผลิตได้ก่อนไง
邪魔よ。
เกะกะโว้ย เฮ้ยมันเยอะจังวะ เยอะจังเยอะจัง วะ เอ้าได้ด้วยเหรอวะ ได้ด้วยเหรอ หมดยังโอ้โหมันจะมาอะไรเยอะขนาดนั้นวะไอ้เอ้ยกูหมดตัวแล้ว ผมยังได้ยินเสียงเดินกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่เลยเนี่ย แล้วตรงนี้ไปได้แต่ว่าไปทำไมล่ะ นี่ไง อะไร เฮ้ยมึงนั่งให้กูเหอะกูขอละ หมดแล้วเนี่ยมีดแพรรี่เนี่ย ไอ้เหี้ยตรงนู้นระเบิดสัตว์เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องกลับไปเอาของ งกอีกกูอันนี้ขึ้นได้ ตรงไหนนะ ตรงนี้ดิใช่ไหม ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ ตรงไหนวะ นี่ไง ตรงนี้ไม่ต้องลงหรอกมั้งมัน ไม่มีอะไรละ ที่จริงมันอ้อมไปได้นะแต่ว่า สู้ไงประเด็น เราก็อยากสู้ หมดแล้วเนาะ ข้างๆระเบิดแสงโอเคสุดยอดเดี๋ยวยิงสลิง ไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงขอเก็บของก่อน สุนกูหมดตัวแล้วจ้าเอด้าคุง โอ้โห What the hell ป่าไปได้อยู่มั้ง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เซ็ตโก้ ยิงไม่โดนกูหรอก อะไรข้างๆว่ะ อะไรข้างๆว่ะ ชิป โอ้ไม่โดน ไอ้กูก็ตื่นเต้นเวอร์เลย ไอ้ ดีนะยังไม่ยิงกระสุน จะบีเกิด หาก่อน ไหน โอ้โหตรงนู้นเหรอ
お気の毒様。
นี่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะจ๊ะ โอเค ดีนะผมยังไม่ยิงเลเฟลไปไม่งั้นเปลืองแย่เลย สมุนไพรเว้ย ตัวเกมมันตรวจจับของในกระเป๋าผมอยู่ มันเห็นว่าเฮ้ยของผมน้อยมันเลยแจกให้ไง มันมีระบบนี้อยู่ไอ้ระบบหาของอ่ะเขาเรียกว่าอะไรระบบ drop ของ ถ้าเกิดว่า item ในตัว player มันน้อยเกินไปอ่ะมันจะ drop สิ่งนั้นให้ครับผม อะไรอย่าเพิ่งดิแป๊บนึงหาของอยู่ จะรีบไปมันก็ไม่ได้ใช่ปะ
脱出ポイントはそこね。
ก็จะถึงทางออกแล้วสินะ บอดย่างหมดแล้วนะโอเค ไอ้ แล้วลูอิสมันไปยังไงวะไอ้ชื่อมันไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยกับตัว มันมีแค่ตัวเปล่า ตาแดง จบ chapter ปะโอ้โห chapter พอดีเลย โอเคนะผมก็ Resident Evil 4 Remake นะครับผมนะ โหมด DLC <laughs> ผมลืมชื่อ เส้นทางไม่รู้จบอะไรสักอย่างนี่แหละผมนะ ใน part ที่1ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะ ก็เหมือนเดิมถ้าผมจะชอบลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะ สำหรับจะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม